สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูคุณติ๋มพาเข้าครัวมาทำทับทิมกรอบมันแกวสาคูนมสดกันนะคะ ต่อไปเราก็มาปอกมันแก้วก่อนค่ะ ปอกเสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ จะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กลูกเต๋าใหญ่ก็เอาที่เราชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาใส่สีนะคะ ใส่สีสันให้มันสวยงามนะคะ สีเขียวก็เป็นน้ำใบเตยค่ะ จะใส่สีผสมอาหารก็ได้นะคะ ผงเผือกหอมนะคะ แช่ไว้ประมาณ5 นาทีก่อนนะคะ ต่อไปก็ไปต้มเม็ดสาคูกันค่ะ เม็ดสาคูถ้าไม่แช่น้ำมันจะต้มนานมากเลยนะคะ เกือบ10 นาทีเลยค่ะ ต่อไปก็ปิดแก๊สปิดฝานะคะ พักไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมาโรยแป้งทับทิมกรอบแล้วนะคะ เป็นแป้งมันสำปะหลังนะคะ ถ้ามันติดกันก็แยกออกจากกันนะคะ ไล่ประมาณนี้ค่ะ สีเขียวก็ทำเหมือนกันนะคะ ต่อไปก็เอาเศษแป้งออกนะคะ ใช้กระชอนหรือว่าตะแกรงอะไรก็ได้นะคะ น้ำร้อนแล้วก็มาต้มกันค่ะ บัวลอยเราสุกเม็ดมันจะใสนะคะ ต่อไปก็ไปล้างน้ำเย็นนะคะ เม็ดสาคูที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ เอามาล้างน้ำเย็นนะคะ ต่อไปก็มาทำนมสดนะคะ นมรสจืดนะคะ นมรสจืดที่ห่ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ นมข้นหวานนะคะ ความหวานนี่ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ อยากใส่เท่าไหร่ก็ได้หมดเลยค่ะ รอน้ำตาลละลายแล้วก็ชิมรสดูได้นะคะ ใบเตยนะคะ ใส่ให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ใส่เม็ดสาคูที่เราต้มลงไปค่ะ ทับทิมกรอบนะคะ ติ๋มไม่ได้ต้มให้มันเดือดนะคะ มันเกือบเดือดแต่ไม่ต้องเดือดนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเราต้มสุกมาแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ พักให้เย็นตัวลงเล็กน้อยนะคะ เย็นตัวลงเล็กน้อยแล้วก็มาใส่แก้วใส่ถ้วยกันนะคะ ติ๋มจะไปแช่เย็นประมาณ1ชั่วโมงค่อยมากินนะคะ กินตอนเย็นๆจะอร่อยสดชื่นดีนะคะ ผ่านไป1ชั่วโมงนะคะทุกคนมาชิมรสกันดูนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ รสชาติเย็นสดชื่นกรอบนอกนุ่มในนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ